ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาแดง คลิปนี้เราก็จะมาแกะกล่องนะครับ แกะกล่องพัสดุ เราได้เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับ
ว้าว
มาดูกันว่ามันคืออะไร ราคาก็แปดร้อยบาทนะครับ มาแกะดูว่ามันคืออะไร ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาแดง คลิปนี้เราก็จะมาแกะกล่องนะครับ แกะกล่องพัสดุ เราได้เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับ
ว้าว
มาดูกันว่ามันคืออะไร ราคาก็แปดร้อยบาทนะครับ มาแกะดูว่ามันคืออะไร เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร โอ้โห ลำโพง เราก็ได้สั่งลำโพงมานะครับ ลำโพงของเราเป็นสีม่วง หยอกนะครับหยอกมันเป็นดุมย่อนะครับ เราสั่งมาในราคา แปดร้อยนะครับ เราสั่งมาในราคาแปดร้อย แต่เราไม่รู้ว่าจะทนหรือเปล่า อันก่อนที่เราสั่งมาเรามาใส่ดูมันไม่ค่อยทนนะ อันนั้นจะไม่มีสติกเกอร์ตานะครับ ก็นี่นะครับ ก็สวยอยู่นะครับสวยอยู่ แล้วเราจะมาแกะดูข้างในนะ ดุมย่ออันนี้เราจะ เอาไปทำใส่กับ ชุดหน้าดำนะครับ มีบูทนะครับบูทกลาง มีบูทกลาง ดุมย่อก็ ตัวนี้มัน มันไม่สวยนะครับอันนี้ แต่ก็ สีม่วงก็สวยนะครับถือว่าสวย
ว้าว
ก็เป็นล็อก น็อตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเอาสเตอร์กับน็อตมาใส่ให้ดูนะครับ ก็เราไม่มีน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ เรามีแต่น็อตเบอร์สิบสองมันก็ใส่ไม่ได้นะครับ หลวมนะครับหลวม ก็จะเอาสเตอร์ วางใส่ให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเวลาใส่กับ รถนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตรงที่ เลี่ยงน็อตนะครับ พอดีใส่เบอร์สิบสี่มันก็จะมาถึงนี่นะครับ ถ้าใส่เบอร์สิบสี่แต่อันนี้เป็นเบอร์สิบสองนะครับ ก็เลยไม่ถึงนี่ ก็คลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ มาแกะ กล่องพัสดุให้ดูเฉยๆนะครับ
ว้าว
ว่าข้างในกล่องมันคืออะไร ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ